ประเด็นต่อมาไปคุยกับคุณพยัคฆ์น้อยนะครับ หลายคนบ่นเหลือเกินว่าถนนพระรามสองเนี่ยสร้างยาวเหยียดเลย
อืม มาก
นะครับ เดี๋ยวคุยคุณพยัคฆ์น้อยนะครับ สวัสดีครับคุณพยัคฆ์น้อยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณพยัคฆ์น้อยครับ สรุปว่าเรื่องถนนพระรามสองกับเรื่องรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพโคราชเนี่ยมันมาเกี่ยวกันยังไงครับ วันก่อนอ่านข่าวอ่านคอลัมน์คุณพยัคฆ์น้อยเจอครับ
ก็อาทิตย์ที่แล้วนะครับผมเห็นคนเขาข่าวเขาลงนะครับว่า วันหยุดสุดสัปดาห์เนี่ย ท่องเที่ยวที่ชะอำจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็หัวหินเนี่ย
ค่ะ
มันเงียบเหงานะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเงียบเหงาจริงหรือเปล่าเพราะบางคนก็บอกไม่เงียบเหงานะก็ยอดจองห้องพักก็ยังเยอะอยู่นะครับหัวหินนะครับตอนนี้ก็หลังจากข่าวเนี่ยที่ว่าหัวหินเขาเงียบเหงาเนี่ย คนก็เข้ามาแสดงคอมเมนต์กันเต็มเลยบอกว่าเพราะว่าเบื่อรถติดพระรามสองถนนพระรามสอง
อืม
นะครับ
อืม
สร้างไม่เสร็จสักทีนะครับก็ผมก็ขับผ่าน ค่อนข้าง ไม่ถึงก็บ่อยนะครับแต่ผมว่าผมก็ไปแถวอะไรนะสมุทรสาครเนี่ยเฉลี่ยปีละครั้งสองครั้งอะไรประมาณนี้ก็ผมก็เห็นความคืบหน้าเขานะเขาทั้งข้างล่างแล้วก็ข้างบนที่เป็นทางด่วนผมว่าเขาก็สร้างไป พอสมควรนะครับแต่ก็ไม่ปฏิเสธนะฮะเรื่องความล่าช้าเนี่ยถนนพระรามสองเนี่ยมัน
ค่ะ
เมื่อก่อนมันคืออะไรล่ะธนบุรีปากท่อนะครับ
ค่ะ
ถนนธนบุรีปากท่อก็โทษทีนะครับที่ใช้คำไม่สุภาพเขาเรียกกันหลายหลายเส้นทางไม่ใช่พระรามสองหรอกเขาเรียกไอ้ถนนเจ็ดชั่วโคตรเนี่ยนะครับ
อืม
มันไม่ใช่มีเฉพาะพระรามสอง มันมีหลายเส้นทางที่เขาเรียกกันถนน เจ็ดชั่วโคตรเนี่ยครับก็สร้างซ่อมอะไรกันมาตั้งนานแล้วครับ ผมยกตัวอย่างไอ้ถนนบางนาตราดนะครับถนนบางนาตราด โครงสร้างทาง ธรณีวิทยาเนี่ยมันเหมือนกับไอ้ถนนพระรามสองเนี่ยครับเพราะว่าสร้างแล้วมันก็ทรุดสร้างแล้วมันก็ทรุดเพราะว่าหนึ่งคือสภาพพื้นดินนะครับข้างล่างเนี่ยนะครับแล้วก็รถยนต์มันเยอะจำนวนรถยนต์มันเยอะจากบางนาตราดไปแปดริ้วไปชลบุรีไป
ค่ะ
พัทยาเนี่ยรถเมื่อก่อนรถมันใช้บางนาตราดเยอะนะครับ
ค่ะ
ไอ เขาสร้างเขาซ่อมเนี่ยมันก็เป็นหลุมเป็นบ่อขรุขระนะครับถนนทรุดมั่งเขาก็เลยทำทางด่วนสายบางนาบางปะกงชลบุรีเนี่ยนะครับมันต้องต่อเสาเข็มนะครับต้องต่อเสาเข็มถนนบางนาตราดเนี่ยก็มีทางด่วนสายบางนาบางปะกงชลบุรีนะครับแล้วก็ตอนหลังเนี่ยมันมีมอเตอร์เวย์กรุงเทพ ชลบุรีพัทยาสายใหม่เนี่ยครับ คนก็มีทางเลือกมากขึ้น ใช้บางนาตราดก็ขึ้นไปใช้ทางด่วนได้หรือจะใช้มอเตอร์เวย์ไปชลบุรีไปพัทยาเนี่ยก็ใช้ถนนมอเตอร์เวย์นะครับคนก็ลืมไอ้ถนนบางนาตราดไปแล้วลืมภาพในอดีตนะครับตอนนี้ก็มาบ่นเรื่องถนนในพระรามสองซึ่งอย่างที่ว่าเนี่ยมันทำช้า เป็นถนน7ชั่วโคตรอะไรก็แล้วแต่เมื่อก่อนมันคือไอ้ธนบุรีปากท่อนะครับที่เราเรียกกันที่เรารู้จักกันอยู่มันสภาพทางธรณีวิทยาเนี่ยมันทำแล้วมันทรุดมันซ่อมมันอะไรเนี่ย มันซ่อมแซมกันไม่ชนะอ่ะพูดตรงๆนะครับ
อืม
ค่ะ
รถต่างๆรถบรรทุกรถ ตู้ห้องเย็นอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เยอะนะครับมันก็ทรุดมันก็ต้องซ่อมกันสุดท้ายเนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ยก็ต้องทำในทางด่วนที่มันต้องตอกเสาเข็มอ่ะตอนนี้เขากำลังทำอยู่นะครับไอ้ค่อมบาง พระรามสองเนี่ยโน่นเนี่ยไปถึงสมุทรสาครเลยสมุทรสาครไปหน่อยด้วยนะครับเขาก็กำลังทำอยู่นะครับแต่ว่า มันช้าแน่นอนนะถนนพระรามสองเนี่ยผมว่ามันทำกันมานานแล้วมันก็อย่างที่บอกอะทำทำซุดๆซ่อมๆกันไปนะครับแต่ผมเนี่ยผมไม่ได้ไปหัวหินมานานแล้วผมไปแค่เพชรบุรีนะครับตอนหลังผมใช้เส้นนี้ครับไอ้ปิ่นเกล้านครชัยศรีหรือว่าบรมราชชนนีเนี่ยไปนครปฐมไปราชบุรีไปเพชรบุรีเนี่ย
อืม ค่ะ
ผมว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย มันเป็นสะพานข้ามแยกหมดแล้วไม่มีไฟแดงแล้วจะไปมีไฟแดงตรงอะไรอ่ะ ตรงโพธารามเนี่ยอำเภอโพธารามราชบุรีจุดเดียวเอง นอกนั้นมันวิ่งยาวได้ตลอดเลยไปถึงเพชรบุรีนะครับ
อืม ค่ะ
วิ่งยาวได้ตลอดไปถึงเพชรบุรีมีไฟแดงถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยที่อำเภอโพธารามจุดเดียวแค่นั้นเองนะครับนอกนั้นจากนครปฐมหรือราชบุรีจุดอื่นๆเนี่ยแยกใหญ่ๆเนี่ยเขาทำสะพานข้ามแยกหมดแล้วนะครับอันนี้ผมบอกว่าเป็นทางเลือกแทนถนนพระรามสองนะครับใครจะไปใครจะขับรถยนต์ก็มาทางนี้นะครับหรือจะนั่งรถไฟปกติก็ได้นะครับรถไฟของการรถไฟเนี่ยเขาวิ่งไอ้กรุงเทพหัวหินเนี่ยวิ่งมาตั้งนานแล้วเขาเป็นรถไฟเขาเรียกอะไรขบวนท่องเที่ยวเนี่ยเขามีตลอดแล้วก็รถไฟสายใต้เนี่ยมันผ่านหัวหินมันต้องหยุดสถานีหัวหินสถานีใหญ่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เป็นทางเลือกก็คือเมื่อปี56เนี่ย ถ้าคุณจำได้เนี่ยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยเขาจะทำเมกะโปรเจกต์ 2.2 ล้านล้านนะครับ หนึ่งในนั้นเนี่ยนอกจากถนนหนทางเนี่ยซึ่งผมว่าเขามีถนนพระรามสองอยู่ด้วยนั่นแหละนะครับ ปี56เนี่ยเขามีถนนพระรามสองอยู่ด้วยแหละที่จะทำเป็นถนนยกระดับเป็นทางด่วนเนี่ยมันมีถนนพระรามสองอยู่ด้วยเขาจะทำตั้งแต่ตอนนั้นแล้วไอ้ 2.2 ล้านล้านนะครับแล้วหนึ่งนอกจากถนน ทางหลวงแล้วเนี่ยยังมีทางรถไฟความเร็วสูงนะครับรถไฟความเร็วสูงอีก4เส้นทางนะครับก็คือกรุงเทพหัวหินนะครับกรุงเทพหัวหินกรุงเทพนครราชสีมา
ค่ะ
กรุงเทพพัทยาและก็กรุงเทพเชียงใหม่นะครับเนี่ยเขาจะทำ4สายนะครับก็ ถ้าเสร็จเนี่ยมันก็เป็นทางเลือกเราไม่ต้องไปใช้พระรามสองถามว่าใครอยากจะขับรถบ้างอะพออายุมากๆขึ้นเนี่ยไม่มีใครขับรถไปเที่ยวหัวหิน200กิโลเมตรเนี่ยนะครับมันก็ต้องอยากนั่งรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ก็มีคนไทยกลุ่มหนึ่งเขาบอกว่าไม่เอาอ่ะจะเอารัฐประหารจะเอาถนนลูกรังให้มันหมดก่อนเนี่ยใช่ไหมฮะตอนนั้นยุคคุณยิ่งลักษณ์ก็เลยไม่ได้ทำสักเส้นทางรถไฟความเร็วสูงจริงๆมันควรจะมีเสร็จไปหัวหินแล้วเราได้นั่งกันแล้วเนี่ย
อืม
ตั้งปี5556นะครับ
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างเนี่ยถนนพระรามสองเนี่ย มันก็ไม่ต่างอะไรกับถนนมิตรภาพนะครับถนนมิตรภาพช่วงสระบุรีโคราชเนี่ย มันก็เป็นเส้นหลักเส้นเดียวที่เวลามีรถชน รถ เสียหายอะไรต่างๆรถเสียนะฮะจอดเสียเนี่ย มันกินเลนสัก1หรือ2เลนเนี่ยถนนมิตรภาพก็เป็นอัมพาตเหมือนกันนะครับถนนมิตรภาพที่เราไปเขาใหญ่ไปโคราชเนี่ยนะครับถ้ามันมีรถชนมีอุบัติเหตุอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ ติดแงกกันหลายกิโลเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ช่วงมวกเหล็กปากช่องสีคิ้วเนี่ยอันนี้ถนนมิตรภาพเขาก็เลยต้องทำอะไรอะ มอเตอร์เวย์นะครับมอเตอร์เวย์สายบางปะอินโคราชนะครับ
อืม
มอเตอร์เวย์บางปะอินโคราชเนี่ย ทำมาตั้งแต่ปี59ในยุครัฐบาลรัฐประหารเนี่ยป่านนี้มันยังไม่เสร็จเลยนะครับ
อืม
อืม
มอเตอร์เวย์ ผม รู้สึกจะไม่ถึง200กิโลเมตรนะมอเตอร์เวย์บางปะอินโคราชเนี่ยทำตั้งแต่ปี59เนี่ยตอนนี้มันยังไม่เสร็จเขาบอกว่าจะเสร็จปีหน้าปี68ถึงจะได้ใช้เสร็จสมบูรณ์นะครับไอ้ที่เขาเปิดตอนช่วงปีใหม่สงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยอะไรต่างๆเนี่ยเขาเปิดแค่บางช่วงนะครับไม่ได้เปิดตลอดสายนะครับเขาบอกว่าจะเสร็จ ปี68ซึ่งมันก็เลยระยะเวลามาจริงๆจริงๆโครงการนี้ มันควรจะเสร็จตั้งแต่ปี63นะครับเพราะมันซอยย่อยเป็น40สัญญานะครับไม่ถึงระยะทางไม่ถึง200กิโลเมตรเนี่ยเขาซอยย่อยเป็น40สัญญานะครับ
ค่ะ
ควรจะเสร็จตั้งแต่ปี63ตอนนี้มันยังไม่เสร็จ ถ้าเสร็จเนี่ยมันจะช่วยบรรเทารถยนต์ที่ไอ้ถนนมิตรภาพข้างล่างเนี่ยเราจะไปเขาใหญ่เนี่ยมันจะสะดวกขึ้นนะครับรถมันติดจะได้ไม่ติดนะครับ
ค่ะ
นอกจากไอ้มอเตอร์เวย์แล้วเนี่ยมันยังมีรถไฟความเร็วสูงซึ่งก็เป็นโครงการตั้งแต่ไอ้ยุคคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเขาคิดไว้แต่นี่ มาเริ่มวางศิลาฤกษ์มาเริ่มตอกเสาเข็มในยุครัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยครับ ปลายปี 60 นะครับ รถไฟความเร็วสูงสายแรกกรุงเทพนครราชสีมาประมาณ200กิโลเหมือนกัน ทำมา6ปีแล้วตอนนี้เพิ่งคืบหน้าไปแค่ 30%
อืม
อืม
นะครับวันก่อนเนี่ยผมเห็นข่าวเขาบอกว่าจะได้ใช้จริงๆเนี่ยปี2570เอ้ย2571นะครับ
ค่ะ
เท่ากับเราเสียโอกาสเสียเวลาไปกี่ปีเนี่ยนะครับ คือมันไม่ใช่เฉพาะหัวหินหรอก กรุงเทพโคราชก็เหมือนกันเนี่ยเรา เราเสียเวลากันไปกี่ปีเนี่ยไอ้รถไฟความเร็วสูงเนี่ยนะครับซึ่ง
อืม
บางอย่างเนี่ย การขยายถนนการซ่อมถนนเนี่ยมันก็มีข้อจำกัดนะครับเหมือนถนนพระรามสองถนนมิตรภาพเนี่ยเขาเลยต้องทำทางเลือกใหม่ขึ้นมานะครับมิตรภาพมันขยับขยายมันอะไรลำบากแล้วเขาก็ทำมอเตอร์เวย์ให้นะครับทำรถไฟความเร็วสูงไปโคราชให้นะครับแต่นี่มันล่าช้านะครับมันล่าช้าก็เพราะคุณเนี่ย มาประท้วงเอารัฐประหารกันมันก็เลยล่าช้าจริงๆโครงการก็มีตั้งแต่ปี56 57แล้วถ้าเราได้ทำตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยมันเสร็จไปแล้วนะครับไอ้รถไฟความเร็วสูงเนี่ยตอนนี้6ปีเนี่ยมันเพิ่งได้
ค่ะ
30% นะครับ มอเตอร์เวย์ก็ยังไม่เสร็จจะเสร็จปีหน้าอย่างเงี้ย มันก็เราไปเขาใหญ่เนี่ยมันก็ลำบากรถติดจะไปถ้าไม่เจอช่วงอุบัติเหตุก็โชคดีไปแต่ถ้าเจออุบัติเหตุเจอฝนตกถนนลื่นเนี่ย มันก็ติดหนึบเหมือนกันเป็นหลายกิโลเหมือนกันไอ้ถนนมิตรภาพเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรกับพระรามสองนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราคนไทยบางกลุ่มเนี่ยต้องคิดให้ดีนะครับเพราะว่า หลายเรื่องหลายสิ่งเนี่ยเราต้องทบทวนตัวเองว่าเราโง่หรือว่าเราเอามีอคติครอบงำอะไรหรือเปล่านะครับ เขาจะทำทางเลือกให้แต่คุณไม่เอานะครับ จะทำรถไฟฟ้าความเร็วสูงไปหัวหิน ก็มาประท้วงมาอะไรจนมีการรัฐประหารเนี่ยเสียเวลากันไปเป็น10 ปีเนี่ยแทนที่จะได้นั่งรถไฟไปเพชรบุรีไปหัวหินนะครับ
ค่ะ
ใครไม่อยากไปหัวหินก็ไปกินขนมหม้อแกงที่แค่เพชรบุรีก็ได้เพราะเขามีสถานีลงที่เพชรบุรีนะครับแวะไปกินขนมหม้อแกงเพชรบุรีก็ได้ไปไหว้ย่าโมเนี่ยมันควรจะได้นั่งรถไฟฟ้าความเร็วสูงไปแล้วนะครับตอนนี้มันเพิ่งสร้าง 30% เองนะครับ
ค่ะ
2571 จะได้ใช้แล้วไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่านะครับอันเนี้ยผมถึงบอกว่าคนไทยเนี่ยต้องมีบทเรียนต้องถอดบทเรียนให้ดีนะครับแล้วก็
อืม
ไม่เช่นนั้นน่ะชีวิตคุณก็จะไปผูกติดอยู่กับไอ้ถนนพระรามสองอ่ะใช่ไหมฮะซึ่ง
อืม
ทั้งที่ตอนนี้มันก็มีทางเลือกอย่างที่ผมบอกอะไปทางนครปฐมไปราชบุรีไปเพชรบุรีก็ได้มันก็สะดวกไปทางรถไฟปกติก็ได้อันนั้นคือทางเลือกของปัจจุบันเนี่ยแล้วก่อนหน้านี้เขาจะมีรถไฟความเร็วสูงก็ไม่เอากันอีกนะครับ จนมาล่าช้าเนี่ยมาทำสายแรกที่โคราชเนี่ยกรุงเทพโคราชมันก็ยังไม่เสร็จนะครับอันเนี้ยผมเขียนไปไว้ในคอลัมน์เนี่ยก็บอกว่ามันเป็นถือเป็นบทเรียนของเราเนี่ยว่ามันเขาจะทำทางเลือกให้เนี่ยคุณไม่เอากันนะครับแล้วก็จะไปผูกติดกับไอ้ถนนพระรามสองนะครับผมไม่ปฏิเสธเรื่องความล่าช้านะครับไอ้ถนนพระรามสองอ่ะมันก็เป็นโทษทีนะเป็นถนน7
ค่ะ
ชั่วโคตรมานานแล้วล่ะนะครับเหมือนกับบางนาตราดเนี่ยเขาถึงต้องทำทางเลือกใหม่แล้วคนก็ลืมบางนาตราดไปแล้วเพราะเราวิ่งมอเตอร์เวย์
อืม
วิ่งทางด่วนในบางนาบางปะกงเนี่ยคนลืมภาพในอดีตของถนนบางนาตราดไปแล้วเมื่อก่อนมันก็ทรุดมันก็พังเหมือนกันนะครับซ่อมแซมไม่ชนะก็เหมือนพระรามสองตัวเนี้ยแต่ว่าตอนนี้เขาตอกเข็มทำเป็นทางยกระดับเป็นทางด่วนแล้วมันก็ มันก็จะดีขึ้นถ้าเสร็จมันก็จะดีขึ้นแต่ถ้าเรามีรถไฟความเร็วสูงเนี่ยไปหัวหินเนี่ยมันไม่ดีกว่าหรือนะครับอันเนี้ยมันเป็นทางเลือกซึ่งเขาคิดกันมาตั้งแต่ปี56นะครับมันก็ยังไม่ได้คืบหน้าไปไหนตอนนี้กรุงเทพโคราชยังไม่เสร็จเลยนะครับแล้วเมื่อไหร่มันจะได้ทำล่ะกรุงเทพไอ้หัวหินเนี่ยนะครับอันเนี้ยก็ต้องฝากผมว่ารัฐบาลชุดนี้เขาคงพิจารณาอยู่นะครับไอ้เรื่องรถไฟความเร็วสูงเนี่ยมันก็เมืองท่องเที่ยวหัวหินพัทยาเนี่ยมันก็จำเป็นอย่างพัทยาเนี่ยเราไปเสาร์อาทิตย์เนี่ยบางทีรถติดมากนะครับมอเตอร์เวย์รถติดนะครับผมเชื่อว่าเนี่ยเขาต้องทำแน่นอนกรุงเทพพัทยากรุงเทพหัวหินอย่างเงี้ยเขาต้องทำแน่นะครับแต่
อืม ค่ะ
อืม
คุณอย่ามาค้านกัน
ครับ
ไม่มีเหตุมีผลนะครับ
ครับ
ซึ่งเรื่องเหล่านี้ผมพูดไว้ในคอลัมน์แล้วก็รวมไปถึงเนี่ยตอนนี้ผมพูดถึงไอ้เรื่องพื้นที่ทับซ้อนเนี่ย นะครับไอ้ไทยกัมพูชาเนี่ยเขาจะขุดก๊าซขุดอะไรกันขึ้นมาใช้ จากในทะเลเนี่ยก๊าซในอ่าวไทยมันขุดกันมา30 กว่าปีมันน้อยนะครับจนต้องนำเข้าก๊าซ LNG มาจากตะวันออกกลางนะครับ มันก็มีปัญหาเรื่องผลกระทบต่อโครงสร้างการผลิตไฟฟ้านะครับราคาค่าไฟฟ้ามันก็แพงนะครับเพราะว่าก๊าซในประเทศไทยเนี่ยมันไม่พอมันเหลือน้อยลงทุกวันทุกวันแล้วนะครับเขาต้องนำเข้าก๊าซเข้ามาผลิตไฟฟ้าตอนนี้ก็ปลุกกระแสแล้ว
อืม
ไม่อยากเสียเกาะกูดนะครับ
อืม
ปั่นกระแสเหมือนไอ้เขาพระวิหารในอดีตเนี่ยนะครับเขาพระวิหารในอดีตเนี่ยแทนที่จะคนไทยคนต่างประเทศได้ไปเที่ยว ขึ้นทางฝั่งไทยมันก็สะดวกนักท่องเที่ยวขึ้นไปเขาพระวิหารสุดท้าย มันก็ไม่มีอะไรขึ้นมาแล้วเขาพระวิหารก็เข้าไปอยู่เขาตรงนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้ไปเที่ยวนักท่องเที่ยวก็ไม่ได้ไปเที่ยวกันนะครับเราก็ไม่ได้เงินรายได้จากการท่องเที่ยวตรงนั้นนะครับเพราะว่าเนี่ยมีปัญหากันตอนนั้นคุณไปปลุกกระแสเรื่องเขาพระวิหารอันนี้มาอีกแล้วเรื่องเกาะกูดอีกแล้ว
อืม
คือเกาะกูดเนี่ย เขาเป็นกิ่งอำเภอ เป็นกิ่งอำเภอเนี่ยมาตั้งแต่ปี 2533 34 นะครับแล้วก็ยกฐานะเนี่ยเป็นอำเภอของจังหวัดตราดเนี่ย
ค่ะ
ตั้งแต่ปี 50 2550 นะครับแล้วมันจะไปเป็นของเขมรไม่ได้ไงเราจะเอาอะไรไปแลกกับเขมรถึงขนาดนั้นแหละนะครับ
อืม อืม
เขาจะขุดก๊าซ
อืม
ไอ้ธรรมชาติที่มันอยู่ใต้ทะเลเนี่ยนะครับเราไม่มีมันล่อยหลอก็มาพัฒนาร่วมกันนะครับไทยกับมาเลเนี่ยเราก็ขุดพัฒนาร่วมกันมาเป็น10 ปีแล้วทางสงขลาปัตตานีเนี่ยพื้นที่ทับซ้อนไทยมาเลเซียเนี่ยเราขุดก๊าซมาแบ่งกันใช้นะครับ50กับ50นะครับ ตรงไหนที่มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน จะส่งกับผลกระทบคุยกันไม่จบเราก็อย่าไปคุยกันอย่าเพิ่งไปคุยกันนะครับเอาขุดก๊าซเนี่ยมาใช้ประโยชน์กับประชาชน2ประเทศก่อนนะครับเรื่องเขตแดนเรื่องในทะเลเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงกับมันนะครับอย่าไปยุ่งกับมัน
ครับผม
นะครับ เกาะกูดเนี่ยไม่มีใครเขาเอาไปแลกกับเขมรกัมพูชาหรอกนะครับตอนนี้มันมีกลุ่มปั่นกระแสอีกแล้วเนี่ยผมมองว่าเนี่ยคนไทยเนี่ยมันต้องมีบทเรียนได้รับบทเรียนต้องรู้บทเรียนในอดีตบ้างนะครับเนี่ยทั้งเรื่องตั้งแต่หัวหินเรื่องรถไฟฟ้าเรื่องถนนพระรามสองเรื่องถนน ถนนมิตรภาพเนี่ยฮะตอนนี้ผมก็โยงมาเรื่องเกาะกูดนะครับซึ่งผมว่ามันบางทีมันก็ไร้สาระนะครับมันเพี้ยนนะครับผมบอกตรงๆเลยเอาเรื่องเกาะกูดมา
อืม ครับ ครับ
เป็นอำเภอหนึ่งของประเทศไทยเนี่ยมันจะเอาไปแลกกับพื้นที่ทับซ้อนไปแลกกับก๊าซได้ยังไงอ่ะนะครับอันนี้ก็ต้องฝากไว้นะครับผมก็ขอฝากไว้ตรงนี้ก็แล้วกันว่า มันต้องมีบทเรียนในอดีตรู้บทเรียนได้รับบทเรียนในอดีตมาบ้างนะครับถึงไม่งั้นมันก็จะชีวิตเรามันก็จะลำบากไม่ใช่ว่า
ครับ อืม
ไปหัวหินลำบากก็เพราะถนนพระรามสองเส้นเดียวเงี้ยผมว่ามันไม่ใช่
อาครับผม
นะครับ ครับผม
ค่ะ
ครับขอบคุณคุณพยัคฆ์น้อยมากเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
คำถามตอนนี้คือ
ครับสวัสดีครับ
ว่า
เสร็จกี่โมงเนี่ยถนนพระรามสอง
<laughs> เสร็จเมื่อใด
<chuckles> อานะครับ
เสร็จเมื่อใด ไม่กล้าวิ่งแล้วตอนนี้ กลัว นอกจากจะเสร็จเมื่อใดแล้วกลัวข้างบนจะหล่นมาด้วย
<chuckles> เออนั่นแหละ
เนี่ยแหละ